ันนี้เป็นวันที่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยสามิบสองก็ส่วนนรัฐ่ะสัวนนอกรัฐนะานิดไปแล้ว,ลว,ก,ลวก็เป็นนั้นว่าวันนี้เป็นวันเริ่มต้นกรรมฐานค,คำว่าเริ่มต้นก็หมายความว่าเ,เมื่อวานนี้เป็นวันเปิดเอาเอาอกใช้ตัวนี้ตัวเดียวเมื่อวานนี้เป็นวันเปิด แต่ว่าวันวานวาก็คงพูดเรื่องรอบๆตัววันนี้ขอแนะนำวิธีการเจริญกรรมาฐานตามอุทุมปริกาสูตรคำอุทุมปริกาสูตรมาในพระไตรปิฎกเล่มสิบเอ็ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงสอนตามหลักสูตรวิชาสามโดยตรง กาในอุทมริกาสวดจะบอกว่าอย่างนี้พระที่จิดเริงกรรมฐานโดยมากพระทเจ้าพูดคําว่าพระกรรมฐานว่าพระอยู่ข้างหน้านี่มัรดาครวาวจาตยู่ต่อออกไปท่านก็นตัดตรงกับพระพระวาายกฟังได้ปฏิบัติได้จำบอกว่าวิธีปฏิบัติกรรมฐานจริงๆอันดับแรกเมื่อกลับจากวินาศชันข้าวแล้ว หาที่สงัดจะเป็นโคนต้นไม้ก็ได้เป็นบ้านร้างก็ได้ป่าชัาก็ได้ป่าช้าก็ได้ในกระท่อมก็ได้เป็นที่สงัดกายหลังจากนั่งอุทุงกายอย่างบณิทายะตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน่นไอ้พระอะไรพิ่งมาเด้อตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน่นรวบรวมกำลังใจ ระง,งับนิวรณ์ห้าบริการคำนิวรณ์ห้าบริการนี้ต้องระง,งับก่อนเพื่อนก่อนที่จะทำกรรมาฐานทุกอย่างต้องนึกถึงนิวรณ์ห้าบริการก่อนคือว่านิวรณ์ห้าบริการในความจริงเราชนะมันไม่ได้ถ้ายังไม่เป็นพระนาคามีพระนาคามีเนี่ยตัดได้แค่สองข้อตัดเด็ดขาด อีกสามข้อจะตัดได้ต่อเมื่อเป็นพระรหันต์แต่แต่ว่าในเมื่อเรายังไม่เป็นพระริยเจ้าสูงสดุดเราก็ใช้วิธีระงับคําว่าระงับก็โดยไม่นึกถึงมันเลยแต่การที่ไม่นึกถึงมันมันก็อดนึกถึงไม่ได้เป็นของธรรมดาเพราะจิตกับนิวรณ์เนี่ยคบกันมานานแต่ว่าขณะเริ่มต้น พยายามไม่นึกถึงนิวรณ์ห้าอย่างคือนหนึ่งความรักในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศรายการที่สองอารมณ์ไม่พอใจรายการที่สามความง่วงรายการที่สี่อารมณ์พุ้งซ่านเกินไปรายการที่ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติ ทั้งห้าอย่างนี้เวลาที่เราเริ่มต้นกรรมาฐานพยายามตัดมันออกไปจากใจคําว่าตัดออกจากใจไม่ได้ตัดได้แช่แช่ทุกประเดี๋ยวเดียวก็ของธรรมาดาอน,นิวรร์ที่จะเข้ามาแทรกเราอันดับแรกก็คือน,นิวรณ์ข้อที่สี่ีเรียกว่าอุทธจักุกุฏจะคืออารมณ์ฟุ่งซ่านอย่างที่เราตั้งใจว่าจะกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกร่วมกับคำภาวนา เราจะรู้ได้ช่วขณะไปเดียวเดียวกำหนดได้ไปเดียวเดียวเดียวมันก็คิดเรื่องอื่นเข้ามาแทรกถ้าการเป็นอย่างนี้ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเราห้ามมันไม่ได้ถ้ามีรมอ,อื่นเข้ามาแทรกพารู้ตัวว่าจิตฟุ้งซ่านไปเราก็เริ่มต้นใหม่เริ่มรู้ลมให้ใจเข้าาใ,ใจออกรู้รู้คำภาวนาสลับกันไปอย่างนี้ล้วต่อก่อนเมื่อ จิตระงับจิวรนแล้วจิตกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกตามสมควรหลังจากนั้นพระพุทธเจ้าทรงแนะนำเพื่อทำจิตให้ผ่องใสจากอารมณ์ต่างๆก็คือให้แผ่เมตตาไปในจักรวาลทั้งปวงในทุมบริการสู่ท่านใช้เฉพาะเมตตาตัวเดียวไม่ใช่หมายเต็มพรม,มิหารสี คือให้มีความรู้สึกทางใจว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งโลกไม่มีบุคคลคนใดหรือไม่มีสัตว์ตนใดที่เราจะไปกาดเป็นศัตรูเราจะเป็นใจแต่ไปที่ไหนก็ต้องระวังอันตรายถ้าต่างคนต่างเป็นมิกัน มีแต่เนื้อนะมีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าหากันอารมณ์มันก็สดชื่นจิตเป็นสุขและประการที่สองถ้าเราสา,สามารถทำลายศัตรูได้สมมติว่าเราโกรธจัดเราอยากจะฆ่าคนนี้ให้ตายความจริงราจะฆ่าเขาก็ตายเราไม่ฆ่าเขาก็ตายถ้าเราฆ่าเขาได้แล้วเราจะเป็นคนไม่ตายหรือ,อยังไง ในที่สุดเราก็ต้องตายไมนกันถ้าเราฆ่าคนคนหนึ่งตายญาติของเขามีกี่คนเพื่อนของเขามีกี่คนต่างคนต่างก็รวมมาเป็นศัตรูกับเรารวมความว่าความโกรธความความเป็นศัตรูกันเป็นของไม่ดีก็คิดต่อไว้ว่าความขุนความเป็นศัตรูกันมีความขุนข้องหมองใจจิตใจเศร้าหมอง ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจิตเตสังคตเถทุกติปาจังขาก่อนที่เราจะตายถ้าจิตใจเศร้าหมองเราก็จะไปสู่ทุกติมีทุกเปน็นรกเป็นต้นจิตเตอสังคิเถสุกติปาเิังขาถ้าเวลาก่อนจะตายจิตใจผ่องใสเวลาตายแล้วไปสุกติมีสวรรค์เป็นต้น เราก็คิดว่าชีวิตของเรามีความเป็นอยู่น้อยอายุไม่มากอย่างมากกว็ร้อยปีคำว่าร้อยปีของเรามันอาจจะมากสำหรับเราแต่ถ้าเราจะไปเทียบกับสวรรค์ชั้นดาวดึงก็ได้แค่หนึ่งวันของสวรรค์ชั้นดาวดินเท่านั้นร้อยปีของเราเป็นหนึ่งวันบนสวรรค์ชั้นดาวดึง <c oughs> ถ้าจะไปเทียบกับยามา เราก็ได้แค่ครึ่งวันของชั้นยามาเพราะชั้นยามาในสองร้อยปีของเราเป็นหนึ่งวันของเขาถ้าจะไปเทียบกับเทียบกับชั้นดุสิตร้อยปีของเราก็เท่ากับหนึ่งในสี่แล้วหนึ่งหนึ่งในสี่ของวันของชั้นดุสิตเพราะชั้นดุสิตนั้นสี่ร้อยปีของเราเป็นหนึ่งวันของเขารวมความว่าเวลาเกินเวลาร้อยปีของเราเป็นเวลาเล็กน้อย ถ้าเราทำความชั่วในชาตินี้จิตใจหมองตายจากความไม่คนต้องไปตกนรกนรกขุมแรกถึ่มีอายุน้อยที่สุดเพระเมืองน,นรกคือสันชีพนรกสันชีนรกที่เก้าล้านปีของเราเป็นหนึ่งวันของเขาแล้วปีนึม่มีเดือนมีสิบสวันละปีนัมีสิบสองเดือนเหมือนกันอายุในนรกขุมนี้ห้าร้อยปีนรก กลุ่มความว่าในเมื่อเราสร้างความทุกข์เพราะสายกิจคนมัวเล็กน้อยเป็นศัตรูกับคนบ้างเป็นศัตรูกับสัตว์บ้างฆ่าคนเราก็ลรนรกฆ่าสัตว์ก็ลรนรกความยิ้มแมย้มแจ่มใสไม่มีความสดชื่นใจมีมีแต่ความเศร้าหมองความเศร้าหมองเป็นอาการของความทุกข์ในชาตินี้ตายไปแล้วก็มีทุกข์หนักกว่านี้แล้วก็ตัดสินใจใหม่ว่าคิดแล้วคิดถอยหลังว่าเราจะไม่เป็นศัตรูกับใคร คนทุกคนสัตว์ทั้งหมดในโลกเราจะไปมิตรที่ดีกับคนสัตว์ในโลกทั้งหมดแต่ว่าในอันดะับแรกการแผ่เมตตาจิตให้เว้นบุคคลที่เป็นศัตรูซะก่อนพระใจยาเศร้ามองถ้านึกถึงคนที่เป็นศัตรูจิตจะขุนมัวแล้วก็ไม่นึกถึงแล้วนึกถึงแต่คนที่ไม่เป็นศัตรูก่อน ต่อไปถ้าจิตใจเชื่องในอารมณ์นี้ก็าสามารถคิดถึงศัตรูได้แผ่เมตตาจิตแก่ศัตรูเราเป็นมิตรดีของเขาในเมื่อแผ่เมตตาจิตไปในจักรวาลทั้งปวงแล้วพวระพุทธเจ้าบอกว่าตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่นกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเข้า หายใจออกรู้อยู่ให้ใจออกหายใจเข้ายาวหรือสั้นก็รู้ให้ใจออกยาวรือสั้นก็รู้การรู้ลมให้ใจเข้าใจออกนี่เป็น,เป,น,เ,ปนเป็นสมาธิเรียกว่ามีสมาธินานา,นา,นาปานุติการรู้ลมให้ใจเข้าใจออกเป็นกรรมฐานที่มีความสําคัญมากเป็นแม่บทของกรรมฐานอีกสามสามเก้ากอง ก็กรรมฐานที่เป็นแม่บทจริงๆมีสี่สิบกองแต่ว่าอนาปานนสติคุมอีกยี่บเกกองเมื่อรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกแล้วหลังจากนั้นให้ทำทิพยญญานให้เกิดขึ้นพุทุมริกาสูตรท่านสอนท่านสอนลัทวิชาสามโดยตรงให้สร้างทิพยญญานให้เกิดขึ้น เมื่อทิพยานเกิดขึ้นแล้วสามารถจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามใจเราชอบเราอยากจะเห็นเทวดาหรือนางฟ้าเราก็เห็นได้ชาวสวรรค์เราจะเห็นชาวพรมโลกเราก็สามารถเห็นได้เราจะเห็นสัตว์นรกเห็นเปรตสุรกายจิตสัตยฉันก็สามารถเห็นได้ให้กล่าวไว้ตามบาลีว่าพรมอยู่ที่ไหนเรานั่งอยู่ตรงนี้เรามองเห็น เราสามารถคุยกับพรหมได้เทวดาหรือนางฟ้าอยู่บนสวรรค์เราเห็นเราสามารถคุยกับเทวดาหรือนางฟ้าได้สัตว์นรกเวลสุรกายอยู่ที่ไหนเราเห็นเราสามารถคุยกันได้ก็รวมความว่าทุกอย่างที่เราต้องการจะรู้เราต้องการจะเห็นเรารู้ได้เราเห็นได้โดยฉับรันล้วต่อไปเจ้าก็บอกว่าเมื่อมีการคล้องตัวแบบนี้ ต่อไปก็ทำปุเพนิวาสานุสิยานให้เกิดขึ้นคำว่าปุเพนิวาสารุสิยานก็นหมายถึงการระลึกชาติให้ระลึกชาติถอยหลังได้โดยไม่จำกัดชาติสร้างตนให้คล่องแคล่วหลังจากนั้นทำวิปัสสนาญาณให้เกิดคำว่าวิปัสสนาญาณน,นี่ก็คือตัวปัญญาก็มีคนส่วนมากถามว่าจิตเป็นสมาธิแล้ว ปัญญาจะเกิดขึ้นได้ยังไงก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน <c oughs> มีที่ซอยสายลมก็ถามว่าปัญญาเกิดขึ้นมาแล้วสมาธิตั้งมั่นแล้วมัจะให้จะเอาให้เกิดปัญญาจะเกิดขึ้นได้ยังไงถ้าถามแบบนี้ก็ตอบไม่ได้แต่จริงๆนวมันเป็นอย่างนี้ก็เมื่อสมาธิเกิดขึ้นจิตใจระงับจากนิวรณ์อารมณ์ก็เยือกเยน็น กิเลสระงับเวลานั้นกิเลสในใจเราไม่หลังไม่โผไม่ดินน้นรนระงับตัวมันนอนนิ่งเมื่อกิเลสนอนนิ่งปัญญาเมื่อจิตเป็นสุขปัญญาก็เกิดเองปัญญาที่เกิดเองตัวนี้มันเป็นยาปัญญาปัญญาเนื่องจากกิเลสที่ก็มาย้อนตอนต้นหน่อยพระพุทธเจ้าจัดไว้แค่นี้ก็มาย้อนตอนต้นถึงประโยชน์ ว่าการทําทิพยานให้เกิดขึ้นมีผลดีกับเราอย่างไงการจริงทิพยานนี่เป็นเป็นยานต้นของยานแปดรายการเมื่อได้ทิพยานแล้วยานต่างๆจะตามมาอีกเจ็ดนั่นคือหนึ่งจุตูปปาติยานการรู้การเกิดการตายของสัตว์นั่นก็หมายความว่าเราเห็นสัตว์หรือเห็นคน เราจะทราบได้ทันทีว่าคนนี้หรือสัตว์ตนนี้ก่อนจะเกิดมาจากไหนจะมาจากนรกมาจากเปรตจากสุรกายจากสกตจฉานหรือมาจากมนุษย์มาจากเทวดามาจากผมอันนี้เรารู้ได้ทันทีตัองซักซอมในครองและไปการต่อไปถ้าคนตึ้ข่าวคนตายหรือสัตว์ตาย ถ้าได้อยากจะทราบว่าคนที่ตายคนนี้ตายแล้วไปไหนได้วยกฎของกรรมอะไรเราจะทราบทันทีรู้ความสุขด้วยความทุกข์ของเขาอันนี้จุตปปาติยานล้วต่อมาก็เป็นเจโตวริยา,ยานเจโตวริยานในการรู้วาระน้ำจิตน้ำใจของคนอื่นคือคนอื่นนอกจากเราเนี่ยเขาจะมีความสุขเขามีความทุกข์เพราะเหตุอนใดเราจะทราบ เขามีความรู้สึกดีมีความรู้สึกชั่วยังไงเราจะทราบนี่ก็ว่าตางกฎธรรมดาธรรมดาสามัญโดยทั่วไปนี่ต่อไปอีกเราจะรู้ได้ว่าจิตใจของบ,บคนนุคคลนี้ทรงฌานสมาบัติหรือเปล่าเป็นพระอริยเจ้าหรือเปล่าเป็นพระอริยเจ้าขันไหนตอนนี้การรู้คุณธรรมด้านจิตใจของคนอื่นนี่เราจะต้องได้เสมอเขา ถ้าเราสามารถทรงฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เราจะดูดูได้แค่ฌานของเรา <c oughs> เราเราได้แค่ไหนรู้แค่นั้นถ้าดูต่อไปจะมึดไม่ทราบกำลังใจของเขาเพราะถ้าเราไม่เป็นพระอริยเจ้าเราจะมองจิตพระอริยเจ้าไม่เห็นไม่รู้ตามความเป็นจริงถ้าเราเป็นปะโสดาบันเขาเป็นปะโสดาบันเรารู้ แต่เป็นสีทาคามีมองขึ้นไปไม่เห็นถ้าเราเป็นพระอาหารหันต์จะเห็นหมดรู้หมดทุกจุดทุกขั้นตอนตอนนี้ในเมื่อเรายังไม่แน่ใจว่าเราจะเป็นพระอริยเจ้าเป็นหรือไม่เป็นเราอย่าสนใจ <c oughs> เราต้องการรู้จิตใจของคนอื่นเราทำยังไงต้องการรู้ให้มันไม่ผิดเลยก็ถามทำจิตใจเราเป็นอุเบกขาญาณเสียก่อน ทำจิตใจเป็นสุขไม่คิดหน้าไม่คิดหลังไม่คิดถึงความดีไม่คิดถึงความชั่วของเขาทําใจวางเฉยแล้วถามตรงพระพุทธเจ้าขอดูจิตแค่นี้เราจะรู้จิตใจของเขาทันทีตามที่พูดนี่ยังใช้เวลาชาแต่เอาจริงๆมันไม่ชาเพรานึกปั๊บมันรู้ปุ๊บนึกถามปั๊บเห็นปับ๊บจิตใจของคนจิตใจของสัตว์ไม่เป็นเหตุลี้ลับที่คนอื่นจะเพิ่รู้ได้ นีเจตรุรยานก็ต่อไปก็เป็นปกเพนิวาสามตุยานรลลึกชาติโดยไม่จํากัดไปหลังชาติได้ต่อไปอันหนึ่งก็ไปอาตีต่างสียานรู้เหตุการณ์ในอดีตอย่างเมื่อวานนี้ต้องการให้รู้เรื่องราวของพระติสสะหรือตามบาลีที่แถมประปูะดิคัตติดสะะปพดีคัตแปลว่าเน่าแปว่าพระติสสะผู้มีร่างกายเนา่าถ้าเราสามารถรู้ได้ไดเนี่ไปอาตีตา่างสยาน แตารู้ว่าท่านทํากรรมอะไรไว้ดูกฎของกรรมของท่านที่ท่านทาอย่างนี้เป็นยถากรรมโมตายานาคือกฎของกรรมที่ทําให้ท่านมีสุขดือกฎของกรรมที่ทำให้ท่านมีทุกข์ท่านต้องเจ็บป่วยมีการเน่าทั้งตัวกระดูกแตกทั้งหมดแล้วก็กรรมอันหนึ่งที่ทําให้ท่านเป็นพระอรหันต์ที่เรารู้กฎของกรรมอย่างนี้เป็นยถากรรมโมตายานเป็นญาณตัวที่แปด ต่อไปก็ไปนอ่านาคตังสยานรู้เหตุการณ์ข้างหน้าอย่างที่เขาไปยัดการด้านหมอดูอติตังสยานนี่เป็นการพิสูจน์ประวัติศาสตร์ได้ดีมากต่กระมายความว่าถ้าไปสถานที่ใดเราอยากจะรู้ว่าที่ตรงนี้เคยปลูกบ้านไหมเคยมีคนอยู่ไหมคนที่อยู่มีความสำคัญอย่างไงม,ม,บบมีความสำคัญในกี่รุ่นมีความสามารถแบบไหนรูปร่างหน้าตาแบบไหนเรารู้ได้ทันที นี่แบทีตางสยานอนาคตังส,ยาน,นางสยานรู้ก,การข้างหน้าข้างหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้นเราทราบรู้เรื่องของเรารู้เรื่องคนอื่นเราต่อไปก็เป็นปัจจุบนังสยานปัจจุป,ปนังสยานก็นหมายความรู้สียานรู้ปัจจุบันเพราะเวลานี้ใครอยู่ที่ไหนมีความสุขหรือมีความทุกข์เป็นไปการใดมีกิจธุระอะไรทาอะไรอยู่เราทราบได้อย่างนี้เป็นปัจปจ,จุป,ปนังสยาน ต่อไปก็เป็นยะถากรรมุตายานนี่ทิพยานอันเดียวเราสร้างยานทั้งหมดแปดอย่างด้วยกันทั้งตัวเองด้วยยะถากรมุตายานหมายความว่าไอ้ความสุขหรือความทุกข์ที่มันมีกับเราแล้วมีกับคนอื่นทั้งหมดใครก็ตามถ้าเราต้องการหิ้งก็มีความทุกข์อยากจะทราบว่าไอ้ความทุกข์ที่บรรดาลเขาอยู่เวลานี้เขาทำกรรมอะไรไว้ในชาติก่อน เราจะเห็นภาพนั้นที่ี่ไอการรู้นะ่นเป็นการเห็นภาพในตัวเสร็จนะอย่างนี้ที่จะถายกรมุตาอย่านึกความทุกข์ที่มาเกิดกับเราก็ดีความสุขที่เกิดกับเราก็ดีความทุกข์ที่เกิดกับเรามีอะไรบ้างมาทําไมเราจะมีทุกข์อย่างฉันเนี่ยเป็นคนพูดป่วยตลอดชาติวันป่วยทุกวันถ้าอยากจะรู้ตอนนี้การป่วยที่มันก็เหมือนกันทุกคนโทษทางเดียวกัน นั่นคือปานาติบาตการป่วยไข้ไม่สบายทําให้ร่างกายไม่ปกตินี่มันโทษปานาติบาตตัวเดียวถ้าเราจะตอบว่าคนที่ป่วยไข้ไม่สบายมีโทษปานาติบาตนี่มันของไม่ยากแต่ว่าปานาติบาตทําอะไรมาอันนี้เป็นยถากรรมตายานต้องเห็นภาพชัดว่าเขาทําอะไรมารวมความว่าการฝึกทิพยานให้เกิดขึ้น ถ้าเราฝึกได้คล่องตัวจริงๆก็สามารถจะรู้ได้แปดอย่างตามที่กล่าวมาแล้วนี่ถ้ารู้ได้แปดอย่างนี้มันเป็นทั้งวิชาสามและปภิญญาด้วยนะแต่ว่าเท่าที่เราฝึกกันอยู่นี่เป็นวิชาสามกับอภิญญาร่วมกันว่าการรู้จริงๆการเห็นชัดๆเป็นวาเป็นภาระของวิชาสามแต่การเคลื่อนเข้าไปสู่ไปหาเขานั่นเป็นอภิญญา ยาที่ขณนะเรานั่งอยู่ตรงนี้เรารู้อะไรต่ออะไรได้เป็นวิชาสามสมมติว่าเราจะไปสวรรค์ชั้นดาวดึงข้อเคลื่อนไปถึงสวรรค์ชั้นเดาวดึงดาวดึงอันนี้เป็นตัวอภิญญาการเคลื่อนออกไปสู่ที่ต่างๆเป็นอภิญญาดังนั้นจะถือว่าการฝึกของเราก็มีผลสองอย่างคือวิชาสามร่วมอภิญญาและนี้การฝึกกัรมดาแต่พุทธบริษัท อันดับแรกก็พยายามาระง,งับนิวรณ์ห้ารายการนั่นอย่าลืมลืมไม่ได้นะนิวรณ์เนี่ยความจริงไม่น่าจะระง,งับเฉพาะเวลาที่มานั่งกรรมฐา,านไอเวลาที่เรามานั่งเนี่ยเรามาฝึกระง,งับเมื่อระง,งับได้แล้วต้องติดตามไประง,งับที่เราอยู่ด้วยที่เราทํางานก็ดีเรากินข้าวกินปลายก็ดีถ่ายจระปัสสาวะก็ตาม เราคุยก็ตามอันนี้ต้องระง,งับมีวร์ด้วยฝึกการระง,งับระง,งับมีวร์ตัวนั้นระง,งับอะไรตัวที่สาคัญที่สุดคือมีวร์ตัวที่ตัวที่สองคืออารมณ์ไม่พอใจ <c oughs> ความรักในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสเพศสัมปสัมผัสระหว่างเพศก็ตตาคิดว่ามันเป็นอนิจจังมีสภาวะไม่เที่ยงเป็นทุกขังเป็นปจัจจัยของความทุกข์อนัตตาในสุดมันก็พังเหมือนกัน อารมณ์ที่ไม่พอใจเกิดขึ้นเป็นปัจจัยความทุกข์ไม่ได้เกิดความสุขไม่ควรจะมีไปทำให้จิตใจสมองยี่นี่เป็นต้น <c oughs> บางทีเราก็หลงกลกําลังมันยังสูงอยู่มาเกิดขึ้นมาแล้ววันนี้วอนเกิดขึ้นมาแล้วต่อไปรู้สึกตัวก็หาทางระงับหาทางตัดว่าภายในไม่ชา้าร่างกายของเรานี้ก็จะต้องตายแล้วอย่างพิะติสกะท่านฟัง ร่างกายนี้ต่อเมื่อวิญญาณออกจากร่างแล้วคือไปปราดวิญญาณออกจากร่างเขาก็จะนําไปทอดทิ้งเหมือนกับท่อนไม้ที่ใช้อะไรไม่ได้ไม่ไม่มีประโยชน์ในเมื่อวิญญาณออกจากร่างร่างกายไปถ้าเราโกรธคนอื่นแล้ก็โกรธร่างกายในอาการที่โกรธก็เป็นร่างกายเขาไปโกรธเขาจิตใจมันอยู่ในร่างกายอาการโกรธเป็นของพอดีในเมื่อร่างกายมันตายแล้วจิตใจไปไหนถ้าโกรธ มันก็ไปอบายภูมิเป็นของไม่ดีแ้ะนีวอนี่ต้องรับและรายการที่สองก่อนเมื่อระงับที่วอนได้พอสมควรนึกถึงพาสิทธอจิรังวัตยังกาโย ο, ที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำพระท่านติดะอันนี้ง่ายมากเป็นวิวัสนาญาณที่สูงสุดเป็นจุดของพระอรหรันต์รือว่าอีกท่านบอกอีกไว้นานหนอ ร่างกายนี้ก็จะไปวิญญาณจะไปปาดแระไปปราดแล้ว,ปปลาลวชาวบ,บ้านเขาก็อย่าทอดทิ้งไปเขาไม่ต้องการเหมือนกับทอดไม้ทีไร้ประโยชน์การนั่งดูร่างกายของเราว่ามันไม่ชามันก็ตายคนที่เกิดก่อนเราตายไปก่อนเราก็เยอะคนที่เกิดพร้อมเราตายไปก่อนเราก็เยอะคนที่เกิดที่หลังเราตายไปก่อนเราก็เยอะเราไม่ชาเราก็ตาย เมื่อคิดอย่างนี้แล้วอารมณ์ใจของเขาสลดจากกิเลสหลังจากนั้นก็ฝึกใจตั้งใจภาวนาตามที่ครูแนะนำอันดับแรกกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกก่อนให้ใจเข้าให้ใจเข้ารู้ให้ใจออกรู้สำหรับในการฝึกวันนี้ก็ใช้คำภาวนาว่าณมาพระเวลาให้ใจเข้านึกวันมะเวลาให้ใจออกนพาทะคนเก่าไม่หนักสำหรับคนใหม่ คนใหม่เวลาที่ครูเขาแนะนําให้แนะนาําว่าใครภาวนาเวลาที่ภาวนาก็ดีรู้ลมหายใจเขาออกก็ตามคือให้ใจเข้านึก,กว่านะมาใ,ใจออกนะพระทะตอนนี้นะทุกคนจงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรไปเองขาดเพราะความเป็นทิพย์ของจิตยังไม่เกิดตอนนี้นึนค่คำว่าทิพย์ทิพยานคำว่าทิพยานนี้ไม่ใช่หลูกตาเป็นทิพย์เพราะว่ามันแค่มีจิตเป็นทิพย์ คำเมจิตเป็นทิพย์ก็ะไม้ความรี่ทว่าจิตว่างจากกิเลสช่วงเวลานิดหน่อยความเป็นทิพย์มันก็เกิดนี่คำเมจิตเป็นทิพย์เราก็ใช้ลูกตาไม่ได้เพราะตาไม่ใช่ตาทิพย์พวกตาทิพย์จะต้องเป็นเทวดาหรือกมมนางฟ้าร่างกายถ้าเป็นทิพย์ตาก็ป็นทิพย์เรามีร่างกายเป็นเนื้อมีตาเป็นทิพย์ไม่ได้ต้องมีใจเป็นทิพย์ใจเป็นทิพย์การรู้การเห็นทุกอย่างต้องรู้ทางใจ อาศัยความรู้สึกครั้งแรกเมื่อภาวนาอยู่แล้วพาวารู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ขณะใดที่รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกขณะใดรู้คําภาวนาเวลานั้นจิตว่างจากกิเลสเมื่อจิตว่างจากจกิเลสอารมณ์ปเป็นทิพย์ก็เกิดความรู้สึกแรกพับจะถูกต้องเสมอเพราะความเป็นทิพย์แต่ว่าถ้าเกิดสงสัยว่าใช่หรือไม่ใช่จะต,ตกเป็นท่ายขอนิวรตัวที่ห้าจิตเสือ จะตอบไม่ถูกจากนั้นแต่เวลาที่ครูก็าถามว่าครูก็ให้ภาวนาแล้วไม่เห็นว่าอารมณ์เป็นที่พอสมควรขคร่ถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมีอยู่ข้างหน้าบ้างพอเขาถามปั๊บปีความรู้สึกปั๊บตอบทันทีอย่าก,กลัวผิดผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกส่วนใหญ่จะไม่ผิดจะถูกเ้าเราถือว่าเรากำลังฝึก แต่ก็ถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถ้าเป็นวงอาจจะเห็นไม่เสมอกันให้ตอบตามความรู้สึกของตัวเองเพราะเทวดาด้วยพรพระอริยเจ้านางฟ้าท่านมากันมากต่างคนต่างก็อาจจะเห็นคนเราคนก็ได้พี่ถามว่าท่านนันยลหล,าล่านั้นแต่งตัวเสียอะไรให้ตอบตามความรู้สึกก็ตามนี้นะตอนนี้ไปข้าวันใดญาติโยมพุทธบริษัทนันหลหันหน้าไปทางพุทธโป ตั้งใจนำ้ำมัสการพระและก็ส,าาสมาทานศีลวาทานกรรมฐาน